ครับกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ก็มาอีกแล้วครับ วันนี้ผมก็ได้เหรียญหลวงปู่ขาวอนาลโยมาครับ เป็นเหรียญรุ่นบช.พ.2ครับ หรือว่าเป็นรุ่นที่27ของหลวงปู่ขาวอนาลโยครับผม เป็นเกจิดังแห่งจังหวัดอุดรธานีครับ เมื่อวานผมก็ไปเดินสนามมาก็ได้มาเหรียญหนึ่งครับหลวงปู่ขาวอนาลโย รุ่นบช.พ.2ครับ เดี๋ยวผมจะมาส่องตำหนิให้ดูครับจุดใจกันต่างๆครับผม เหรียญรุ่นนี้จะสร้างปีพ.ศ. 2520 นะครับ ท่านมรณภาพปีพ.ศ. 2526 ครับ ปีเดียวกับหลวงปู่ดุลนะครับอตุโลครับผม มรณภาพปีเดียวกันครับ ปี 2526 นะครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube น้องใหม่ครับช้าง Channel นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ช้างเมืองสุรินทร์นะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ ช้างเมืองสุรินทร์นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญเนื้อทองแดงครับผม สภาพสวยเลยครับวิงวิงครับ เดี๋ยวผมจะมาแกะส่องให้ดูครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มส่องกันเลยครับ นี่ครับแกะมาเรียบร้อยครับผม เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงครับผม จะมีทั้งหมดมีหลายเนื้อเหมือนกันครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูครับ จะมีเนื้อเงินนะครับ แล้วก็เนื้อเงินลงยาครับผม เนื้อกไหลทองลงยาครับ แล้วก็ทองแดงชุบกไหลทองครับผม แล้วก็เหรียญเนื้อทองแดงครับองค์นี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงครับผม ครับสวยวินครับ เดี๋ยวผมจะมาส่องความสวยให้ดูครับผม เป็นรุ่นที่27ของท่านนะครับ เรียกว่าเหรียญบช.พ.2ครับผม จัดสร้างปีพ.ศ. 2520 นะครับ นี่ครับโค้ดตัว U ครับตอกเป็นตัว U โค้ดต้องคมชัดลึกแบบนี้ครับโค้ดเหรียญแท้ครับ ดูหน้าตาของท่านครับเหมือนฝรั่งเลยครับจมูกโด่งเหมือนฝรั่งเลย นี่ครับจมูกโด่งแววเลยครับ เดี๋ยวผมจะบอกจุดจ่ายตังค์ครับแบบ เจอแล้วซื้อได้เลยเช่าหาได้เลยครับสบายใจครับ ดูเส้นเกษาของท่านคมๆครับตรงนี้ ดูหูห่วงครับ นี่ครับหูห่วงเป็นแบบนี้ครับผมจับดีๆครับจะมีรอย ลึก กลางร่องเป็นร่องนะครับหูห่วง ผมว่าสร้างได้สวยครับรุ่นนี้สวยงามมากเลย นี่เหรียญแท้ครับ ต้องมีเส้นขอบ เห็นไหมครับเส้นขอบติดทุกเหรียญนะครับที่ผมเช่ามาครับต้องมีครับ ที่สำคัญคือตรงนี้ครับเส้นบนพานครับต้องมีครับผม นี่ครับเส้นวิ่งบนพานนะครับต้องมี แต่ถ้าไม่มีเส้นนี้ครับตีเป็นเกเลยครับ ถ้าไม่มีเส้นวิ่งบนพานเขาตีเป็นเกครับไม่เล่นกันครับผม เหรียญแท้ก็ต้องมีเส้นบนพานครับจับเหรียญมาพลิกดูบนพานก่อนเลยว่ามีเส้นไหม ถ้ามีเส้นโอกาสแท้ก็ 90% ครับ ก็เราไม่ได้ดูรายละเอียดต่างๆครับผม นี่ครับเส้นนี้ครับ นี่ครับเส้นบนพานตรงนี้ครับเดี๋ยวผมชี้ดูครับนี่ครับเส้นนี้ครับ นี่ครับเส้นนี้ต้องมีครับ เหรียญแท้ต้องมีเส้นวิ่งบนพานตรงนี้ครับ เราเล่นหากันครับถ้าไม่มีตีเป็นเกเลยครับ สายตรงเขาไม่เล่นครับผม จับเหรียญมาพลิกดูตรงนี้ก่อนเลยบนพานครับว่ามีเส้นนี้ไหมถ้ามีก็โอกาสแค่ 90% แล้วก็มีเส้นตรงนี้ครับ บางๆขอบวิ่งตรงขอบครับเส้นซ้อนกัน ทั้งสองฝั่งครับฝั่งนี้ก็มีครับผม นี่ครับ ถ้ามีเส้นนี้โอกาสแท้ 90% แล้วเรามาดูโค้ดครับโค้ดคมชัดลึกๆครับ แบบนี้แท้เลยครับนี่โค้ดตัวยูครับผมถ้ามีโค้ดแบบนี้แท้เลยกับมีเส้นด้านหลังบนพานครับ จ่ายเงินได้สบายใจครับผม เดี๋ยวผมจะมาส่องตัวตัดให้ดูครับ นี่ครับตัวตัดครับฉีกขาดครึ่งครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ตัวตัดฉีกขาดครึ่งครับจำตัวตัดตรงนี้ให้ดีครับเนี่ย ตัวตัดก็เป็นประมาณนี้ครับผม นี่ครับ นี่ครับตัวตัดชัดเจนครับ ทีนี้สวยงามมากครับผมดูจมูกครับโด่งๆครับผมเหมือนฝรั่งเลยครับจมูกครับ ดูเม็ดตาคมๆครับผมลึกครับ นี่ครับก็เป็นเหรียญบช.ภ.2ครับหลวงปู่ขาวอนาลโยครับเป็นเหรียญรุ่นที่27ของหลวงปู่ครับผม นี่ครับ เป็นเนื้อทองแดงครับ สำหรับคลิปนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช้าง Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ Facebook ช้างเมืองสุรินทร์นะครับ ก็ช่อง TikTok ครับช้างเมืองสุรินทร์นะครับผม3ช่องทางนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดขอสมปรารถนาครับ ขอให้รวยๆกันทุกท่านนะครับครับคลิปนี้ผมช้างเมืองสุรินทร์สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย